นี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ระหว่าง อ่าอนามัยฮะบ้านปรีงและโรงเรียนบ้านปรีงตอนนี้ก็ ถนนหน้าทางเข้าหมู่บ้านนะตอนนี้น้ำก็เออล้นท่วมท้นมาอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ท่วมนะครับ
ถึงหน้า
จะตอนนี้ถึงหน้าโรงเรียนเขาแล้วนะครับ นู่นครับ โอ้ถึงนี่แล้วจะถึงป้ายแล้วให้ให้จะถึงป้ายเข้าหมู่บ้านแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ ยอดเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ท่วมมาแล้วนะครับท่วม อ่าล้นมาแล้วนะครับ จากตรงนี้ไม่เคยท่วมนะครับของปีที่แล้วก็ไม่เคยท่วมนะฮะบริเวณนี้นะครับ ท่วมมาเต็มที่เลยนะครับ น้ำท่วมข้างหน้า ครับสวัสดีครับวันนี้มาเมมาเมียวครอบครัวมาม้านะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะครับอ่าถนนเส้นหลักหน้าหมู่บ้านที่จะเข้าบ้านปรีงครับตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้บอกเลยว่าน้ำท่วมขังมากครับมาอัปเดตสถานการณ์น้ำบ้านปรีงให้ดูนะครับตอนนี้ท่วมหนักมากนะครับนี่เป็นทางเข้าหลักนะครับ ทางที่จะไปเมนนะครับ เมนทางที่จะไปอำเภอท่าตูมเลยนี่ แล้วก็ทางที่มาเพื่อจะเข้าทางหมู่บ้านครับ ทางหลักนะครับ ตอนนี้ท่วมสูงมากท่วมหนักนะครับ ก็ จะพามาดูว่าท่วมไปถึงไหนแล้วนะครับ ท่วม อาจากปีที่แล้วนี่คือไม่เคยท่วมถึงนี่นะครับตอนนี้ตอนนี้ท่วมแล้วท่วมหนักตอนนี้ ตอนนี้ผมยืนอยู่ก็สูงเท่า เข่าผมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพา รับชมครับผม ต้องบอกว่าบริเวณนี้ก็คือเป็นทางเข้าหมู่บ้านปรีงนะครับ เป็นทางหลักเลยนะครับ บริเวณนู้นนู้นครับท่วมมาถนน ท้องนาท้องไร่ท้องนาล้นมาหมดเลยตอนนี้ ปีนี้น้ำมาเยอะมากจริงๆนะครับ นี่ ต้องใช้เรือในการโดยสารนะครับ ขนข้าวขนของ นี่เป็นป้อมยามหน้าหมู่บ้านนะครับ โอ้ นี่ท่วมหมดเลย ท่วมจริงท่วมจังมากปีนี้นะครับ จากขับรถก็เป็นขับเรือตอนนี้ ต้องบอกว่า หนักมากครับ สำหรับ ปีนี้นะครับผม โอ้ท่วมมาหมดครับทุกทาง นี้ครับ ท่วมแรงท่วมจังท่วมจริงท่วมจัง หาปลาเลยครับ ได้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 ปลาไหมครับ
ได้นิดนึง
ได้นิดหนึ่งขอดูหน่อยนะครับโอ้โหไม่นิดแล้วนะครับโอ้โห อันนี้หาจากไหนครับ
ใส่มอง
ใส่มองครับ โอ้สุดยอดครับนี่ครับเขาเรียกเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสครับ
อืมนี่แหละ
ก็ในเมื่อน้ำท่วมแล้วเราจะ
มันไม่มีมองตื้นใส่เหมือนเขา
นะครับ
ก็ไปหาใส่ที่ลึก
อันนี้ที่ลึกนะครับนี่
อืม
นี่เป็นปลาอะไรบ้างครับ
ปลาดุกปลากด
ปลาดุกปลากดปลาช่อนใช่ไหมครับ
อืมปลาช่อน
นี่ไข่เลยนะครับนี่
อืมไม่ไข่หรอกมันกินเหยื่อ
อ้าวเหรอครับ
หมดไข่แล้ว
โอ้ นี่ครับ จากน้ำท่วมครับ
หากินอย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรจะกินแล้ว
โอ้สุดยอดครับ
ข้าวท่วมหมด
ข้าวก็ท่วมครับ
อืม นู่นนาอยู่นู้นนู่นโคกนู่น
ท่วมทุกนาเลยเหรอครับ
ท่วมเหลือที่นึง
โอ้เหลือที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งสามไร่ เหลือเท่านั้นแหละ
นี่ครับก็เป็นช่วงครับ ช่วงทางเข้าบ้านปรีงครับนี่ถ่ายจากมุมที่แบบ ทางหลักทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับนู่นป้ายนะครับป้ายจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ท่วมหมดเลยตอนนี้ นี่ป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้น้ำก็จะไปถึง ป้ายทางเข้าหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับขึ้นสูงมากขึ้น มาเยอะมากเดือนนี้ปีนี้นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูความลึกของ ระดับน้ำตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูที่เท้าตอนนี้ครับ นี่ครับ เกือบจะถึงบูทแล้วนะครับตอนนี้เกือบถึงบูทถึงเข่าแล้ว โอ้ นี่ ท่วมสูงมากนะครับ อันนี้ทางหน้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ตอนนั้นยังไม่ท่วมนะครับที่ผมมาถ่ายรอบก่อนนะครับ รอบอ่า ถ่ายสะพานห้วยระวีนะครับ ยังไม่ท่วมขนาดนี้นะครับตอนนี้ ท่วมเนี่ยล้นจากทุ่งนาสองฝั่งข้างทางเนี่ยท่วมมามาหมดแล้วนะครับนี่ ท่วมมาหมดเลยครับ โอ้สุดยอด มาเยอะเกินครับ โอ้ ท่วมหนักจริงๆครับปีนี้ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับทุ่งนา ทุ่งนาแบบตอนนั้นมาถ่ายไม่ท่วมนะครับตอนนี้ก็โห ท่วมหมดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ยิ่งเดินมายิ่งลึกนะครับ มีทางหลักตอนนี้ก็แทบจะมองไม่เห็น ตัวพื้นถนนแล้วนะครับ น้ำท่วมไปหมดแล้วตอนนี้ ด้านหน้าของหมู่หมู่บ้านนะครับทาง ที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับ โหตอนนี้ น้ำเริ่มเข้าบูธแล้วนะครับเพราะว่า ท่วมครับ นี่คอกวัว คอกวัวก็ท่วมเรียบร้อยนะครับตอนนี้น้ำก็ท่วมสูง สูงมากตอนนี้ครับ โอ้ อันนี้จะถึงหัวเข่าผมแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่าจะถึงหัวเข่าแล้วตอนนี้ นี่ท่วมครับท่วมหมดเลย โอ้ หนักครับหนักมาก เดี๋ยวให้ดูตอนนี้ ถึงเข่าแล้วนะครับ ถึ <coughs> งเข่าผมแล้ว โหท่วมหนักตอนนี้ เป็นสระน้ำไปหมดครับตอนนี้สนามกีฬาโรงเรียนนะครับ อ่าสถานที่วัดเมรุครับตรงนี้ท่วมหมดเลยนะครับ น้ำท่วมสูง นี่ก็เป็นภาพจากมุม มุมมาจาก อ่าท่าตูมนะครับ ให้ดูครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะตอนนี้ ท่วม ท่วมท่วมท่วมหนักครับท่วมไปแทบทุกที่ตอนนี้ครับ ที่หน้าบ้านก็ล้นตอนนี้ทางฝั่งนี้ก็ ตัดขาดเรียบร้อยนะครับ ไม่สามารถผ่านได้นะครับผ่านได้แค่ ทางหมู่ไปอ่าไปหมู่บ้านเฉนียงนะครับ หนองแม่ชีทุ่งหนองอ้อมนะครับเวลาจะไปอำเภอหรือว่าไปจังหวัด ต้องต้องใช้เวลาในการเดินทางพอสมควรฮะ เพราะว่า ทางหลักที่ เราจะเดินทางไปอำเภอตัวอำเภอเนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับด้านหน้าหมู่บ้านบ้านปรีงนะครับ อ่าตอนนี้ก็น้ำเยอะครับ ก็ แทบจะทุก มุมที่เป็นจุดที่มันต่ำที่สามารถน้ำล้นผ่านได้ตอนนี้ก็แทบจะท่วมทุกที่เลยครับของบ้านปรีงทางสัญจรไปมาที่จะไป ทางหลักอำเภอท่าตูมก็คือตัดขาดเรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปไม่ได้แล้วไปได้แค่เส้นทางเดียวคือ ทางเส้น บ้านเฉนียงนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หน้าหมู่บ้านนะครับ น้ำท่วมหน้าหมู่บ้านนะครับ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ